สบายดยีนะวันนี้อาจารย์จะมาแนะนําการสร้างภาพเคลื่อนไหวอ,อยู่ในโปรแกร,รม PowerPoint โดยการเอาผู้ภาพธรรมดา,าเป็นภาพนิ่งธรรมดามาเฮ็ดให้เป็นภาพเคลื่อนไหวหรือว่าภาพเคลื่อนที่ในนี้จะทดลองเอาเครื่องบินามาสร้างให้มันบินได้นะโอเคเป็นอะไรเราไปเบิ้ง,งกัน เฮ็ดเป็นภาพเคลื่อนที่หรือว่าภาพเคลื่อนไหวอยู่ในโปรแกรม powerpoint อ่าซึ่งมีวิธีและก็ขั้นตอนในอะไรนะั่นเราไปเบื้องน้ำกันนะสำหรับท่านใดที่บกเคยเหตุ head จากเทือตัวนี้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้เข้าในเวียดงานของตัวเองได้นะอาจจะเป็นการสร้างบทสอนอ่าหรือว่าการเฮ็ดเป็นวิดีโออ่าโฆษณาสินค้าต่างๆได้บดนะโอเคเาไปเบื้งน้ำกัน เมื่อเขาเปิดโปรแกรม powerpoint ขึ้นมา,นา,าเขาก็สร้างหน้าสไลด์ใหม่ขึ้นมาเป็นแบบนีน้แล้วก็ทำการเอาหูปภาพตัวใดตัวหนึ่งเข้ามาเป็นภาพพื้นหลังหรือว่าเป็นไฟล์กราวนะ์นะเาต้องได้เลือกหูปตัวใดตัวหนึ่งมาเป็นภาพพื้นหลังก่อน,นโดยการเข้าไปที่ดีไซน์ แล้วก็ไปที่ format background ตัวนี้อ่าเอาหูภาพมาเป็น background โดยเข้าไปที่นี่เนาะแล้วก็มาหาคำว่า p i a t u r e or texture f i e l ตัวนี้ตัวนี้เด้ออ่าสอนสั้ๆให้เนาะสำหรับผู้ที่อ่าบ่รื่เคยตัวโปรแกรมแล้วก็อ่านภาษังกฤษบอ่อยได้เนะาะเพื่อให้ชื่อไปตามๆกัน ที่ใส่พเจาร์ออเทคเจอร์แล้วก็มาที่ด้านลุมนี้เข้าคําว่า Insert ตัวนี้ก็คือเป็นการ Insert แล้วว่าเป็นการเอารูปเข้ามานะเราจะคลิกเข้าไปในที่นี้แล้วก็ไปเลือกรูปได้จากเครื่องของเราหรือว่าจากทางอินเทอร์เน็ตนะแต่นันนี้อจะได้เกียมไว้ที่เครื่องไว้แล้วนะได้ดาวน์โหลดมาก่อนละอ่าเขาจะไปซอกเอารูะตัวอย่างเอาตัวนี้แล้วก็นี่ อินเสิร์ตเข้ามาแบบนี้นะอ่าแล้วก็เลือกปั๊บให้หูภาพอยู่ในจังหวะที่เหมาะสมหลังจากนั้นเนาะถ้าว่ามันมีกราฟิกพวกเส้นแสดงต่างๆในเฮาก่อ่าเสื่อมันไว้ก่อนเนาะโดยการเข้าตัวนี้ให้ไปกราฟกราฟิกตัวนี้อ่าปิดพวกเส้นแดงๆแล้วก็บอนเขียนข้อความต,ต่างๆนี่นะเพราะว่าเฮาต้องการเอาแต่หูอย่างเดียวเนาะปิดปั๊บ น่ะแล้วก็ตัวนี้ก็เอาเอาที่ไปหมดเลยเอาไปต้องการมัน,นอ่าเมื่อเราได้จังซี่แล้วนะเห็นเมื่อเราเปิดสไลด์เต็มจอบบบมันจะได้รูปภาพาสวยงามเลยนะเป็นภาพตัวจริงนะเอามาใส่เป็นพื้นหลังก่อน แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาหูปภาพที่เป็นเครื่องบินอเอามาคำนดให้มันเคลื่อนที่หรือว่ามันบินได้พานหน้านฟ้าของเฮาตัวนี้นะ,ะขั้นตอนต่อไปเป็นการเอาเครื่องบินเข้ามาก็เข้าไปที่ i n s เ r t ร์ตนะ,ะสำหรับการเอาภาพพื้นหลังแม่นไปที่ดีไซน์แล้วก็ r m a t b a c k g r o ่ n d แต่ถ้าเอาหูปภาพมาประกอบใส่ทางหน้า ธรรมดาก็คือต้องได้มาที่ insert แล้วก็มาที่พิเ t อร์ตัวนี้นะอ่ามาตานี้ได้ะเข้าหาตัวนี้นะ insert แล้วก็เลือกที่พิเ t u r e แล้วก็ไปเลือกรูบอ่นาอันนี้ปอบจารย์ก็ได้เียมไว้ที่คอมของอาจารย์อยู่แล้วนะเราจะสอกหาตัวอย่างเขาจะเอาเครื่องบินของลาหรือว่าลาเอลยัยตวนี้นะอ่าเอากับ n s e r t เข้ามาเลย เมื่ออินเสิร์ตเข้ามาแล้วปัญหาของมันก็คือมันจะมีหูปภาพจะมีพื้นหลังมาพรอมนะเห็นว่ามันจะมีพักส่วนที่เป็นท้องฟ้านี่นะ,นะเป็นไบกลาวเป็นพื้นหลังของยนต์ตัวนี้นะแลวเขาต้องได้ทาการลึกเอาพื้นหลังตัวนี้ออกก่อนจะจงไว้แต่เครื่องบินอย่างเดียวนะแล้ววิธีหรือว่าขั้นตอนในการลึกพื้นหลังตัวนี้สําหรับโปรแกร,รม powerpoint ในเวอร์ชันตั้งแต่2,010หรือว่า13ขึ้นมามันจะมีตัวนี้นะมันจะมีเครื่องมือตัวลึบหรือว่ารีมูฟแบ k ก r o u ว์ตัวนี้นะ,ะเมื่อคลิกใส่รูปที่เราเอาเข้ามาแล้วมันจะปรากฏมีเครื่องมือตัวนี้ฟอร์แมตแบรกเกลว์ตัวนี้ตัวนี้นะแล้วเฮาก็มาคลิกใส่เครื่องมือตัวนี้เพื่อไปทําการลึบเอาพื้นหลังแน่ มื่อเียแล้วมันจะเป็นแบบนี้พักส่วนที่เป็นสีแดงหรือว่าเป็นสีสมพูตัวนี้จะเป็นพักส่วนจะจะถึกหรือไปนะดังนั้นเราต้องพยายามให้วัตถุเท,ที่ยวต้องการนี่มันรักษาหุปแบบเดิมนะดังนั้นเราต้องได้อรปับนี้บ,บอกเน่เพื่อให้เหมือนเลือกครบจุดเท,ที่ยวต้องการนะแบบนี้ แล้วพักส่วนที่เป็นสีฟ้านี่ก็คือมันมันจะบดทึกเลือกนะหมนะายความว่าถ้าเราคลิกไปแล้วมันยังยังอยู่นะเอาตัวอย่างเราคลิกคลิปใส่เห็นบาน่างไหมันยังอีกส่วนนึงนี่บดทนันได้ถึกลึกืนะดังนั้นเราจะหาเครื่องมือตัวนี้ใหม่แล้วก็มาเพิ่มจุดก็คือใช้เครื่องมือตัวนี้เครื่องมือหมายหมายลบตัวนี้นะมันจะเขียนว่า mark area trim u ก็คือไปมาร์กหรือว่าไปเลือก พื้นที่ที่เราต้องการลึกนะอ่าคือพื้นที่ที่เป็นสีาเนี่ยเขาก็ต้องเลือกโดยการคลิกเลือกปับ๊บอ่านี่ทาใส่ครบอ่าทุกอย่างที่เป็นพื้นหลังให้ออกไปหมดก่อนหลังจากนั้นเขากลับมาเข้าที่เครื่องมือตัวนี้คลิป c h a n ์นะหมายความว่าคลิกเพื่อเปลี่ยนอ่าจากภาพ ต้นสบับให้ไปเป็นภาพที่บ่มีสีพื้นแลาบ่มีเบกล่าวเก okay, ตอนนี้เาจะเหลือแต่เครื่องบินอย่างเดียวนะพื้นหลังนีนไปมดละหลังจากนั้นเขาก็ทําการปรั๊บหูบเครื่องบินของเราให้น้อยลงให้มันสมจริงนะ,นะจะเอาประมาณนี้เล็กน้อยกว่านิดน,นึงก็เหมือนว่ามันจะบินอยู่ไกล้บนประมาณนี้ แล้วถ้าว่าพักส่วนที่เป็นหัวมันจะหรือว่าพักส่วนที่เป็นหางนี่มันจะต่าๆลงนั่น,นึองเราก็ต้องทําการปรับให้มันสมจริงขึ้นโดยการจับเอาลูกศรอ,อยู่ทางนีน้แล้วก็หมุนไปนิดนึองให้มันอยู่ในจังหวะเที่ยงแบบนี้เวลามันบินมามันจะเสมือนจริงกว่านะหลังจากที่เราจัดรูปภาพได้ตามต้องการแล้ว ให้กดปุ่มคอนโทรลที่เป็นพิมพ์กดค้างไวนะ้เนาะแล้วก็กดลูกกิ้งอยู่ในเมาส์กดเพื่อซุ่มให้หน้าสไลด์หรือว่าหน้าเจี๊ของเราอ่านับออกไปน้อยหรือว่าไกลเข้าไปน,นี่อาจจะประมาณนี้นะหลังจากนั้นเรากดจับหูบเครื่องบินตัวนี้ออกมานอกพี่เนาะเอาออกมานอกเลยบอกให้บางใส่ในพื้นที่ของไปกล่าวเนาะ เพราะว่าเขาต้องการให้เครื่องบินตัวนี้บินตั้งแต่เบื้อง้า้ไปหาเบื้องขวาดังนั้นขั้นตอนต่อไปเขาต้องได้ไปกำหนดเลยว่าไปตั้งค่าให้เครื่องบินตัวนี้สามารถบินหรือว่าสามารถแล่นได้นะ,ะโดยการใช้คือพวกเครื่องมือ Animation ตัวนี้หลังจากเลือกคู b เครื่องบินแล้วเราก็มาที่ Animation ตัวนี้นี่ได้ เข้าหาแอนิเมชันตัวนี้นะนี่แต่คำสร้างต่างๆที่ปรากฏอยู่ในแถบด้านนี้จะบม่มีตัวที่เราต้องการตัวที่เราต้องการก็คือมันได้เสื่อมไว้อยู่ในนี้นะดังนั้นเราจะมาที่นี่ก่อน add animation ตัวนีน้เข้าหาตัวนี้ก่อนจากนั้นเราก็เลื่อนมาใส่ตัวด้านลุ่มนี้ตัวนี้ด้ more motion path ตัวนี้ เครื่องมือที่เราต้องการให้เครื่องบินสามารถบินได้มันจะนอนอยู่ในนี้นะเราก็ตองได้เข้ามาเลือกอยู่ในนี้เอาเราก็มาเลือกเอาเราต้องการให้บินจาก้ายไปขัวดังนั้นเราจะเลือก,กตัวนี้นะ right น,นี่สังเกตบึงนะจุดที่มันเป็นสีเขียวและแม่น เป็นจุดที่วัตถุของเขาของเขากําลังอยู่ส่วนหัวจะเป็นบอลแดงๆนี้นะมันจะเป็นเม็ดแดงๆนี้หมายความว่าเป็นจุดสิ้นสุดนะวัตถุจะเคลื่อนที่แต่บอลสีเขียวไปหาบอลสีแดงหลังจากนั้นเรากลับมากดที่่มโอเคอยู่ในด้านลูกนี่นะนะโอเคไปนะสังเกตบึงเครื่องบินของเฮานะนี่ ตัวที่อยู่บอนที่เป็นลูกศรสีเขียวตัวนี้นะจะเป็นเครื่องบินที่เป็นเห็นสีสัดสินส่วนด้านหน้านะตอนนี้จะเป็นเงาเงานะหมายควาว่ามันจะเคลื่อนที่แต่ซ้ายไปขวาแต่มันจะมาหอดแต่นี้นะมันจะหยุดนี่ละบนลูกศรแดงๆนี่นะดังนั้นเราอยากให้มันเคลื่อนที่มาผ่านน่านฟ้าของเราแล้วก็กายไปเลย ก็คือเฮาก็ต้องได้จับบ่อนที่นี่นะบอลแดงๆนี่บ,บอลลูกศรนี่เอามาไปจี้ใส่อกดค้างไว้แล้วก็ตูดไปเลยยังไปเลยอ,อย่างนี้นะนี่แบบนี้นดะ้ไวให้ยุดใส่นี้เน่ะ ถ้ายุสธศนีนี่เวลาเครื่องบินบินมาเนี่ยมันจะมาจอดอยู่นี่ซึ่งมัน,ม,นมันบอบันทึกละบอ,บอเหมือนจริงละนะเขาต้องให้มันบินกลายไปเลยนะแล้วก็การจับตัวนี้เนี่ยเขาก็ต้องดึงสังเกตบึงเส้นซื่อเส้นลายจ้ำๆของมันนะก็ให้มันซื่อบอให้ขึ้นไปทึงแล้วก็บอให้มันซักลงแบบนี้นะมันจะบอบัซทึกเหมือนจริงละเขาต้องดึงซื่อๆแบบนี้นะอ่า สังเกตเบิ่งเส้นซื่อเนาะหรือว่าเส้นเทียมบอนจำๆเนี่ยนะให้มันเสมอกันอ่าบอกให้มันคงมันซักลงหรือว่ามันขึ้นสูงแบบนี้นะต้องให้มันพอดีจากอ่าเบื้องซ้ายไปหามเบื้องขวานะต้องให้เป็นเส้นซื่อเวลาเครื่องบินบินมาแล้วมันจึงจะสมจริงยิ่งขึ้นอ่านอะ่านกะ็จะประมาณนี้แล้วก็วางนะทําการวางเลยนี่เห็นบ่หมายความว่ามันจะแล่น มันจะบินจากไา้ไปขวัวบอลสีเขียวนี้ไปหาบอลสีทั้งแดงนี้นะ,ะหลังจากนั้นเขาก็ทดลองเปิดได์โซเบิ้งว่ามันจะเป็นแนวใดมันจะเคลื่อนที่แนวใดอลองเบิง้งปั๊บนั่นบ่ได้ละแต่ว่ามันจะบินไวพุทธนะแล้วเราต้องได้ปตั้งค่าให้มันพอดีโดยการเข้าไปที่นี่ แอนิเมชันแผนตัวนี้นะเข้าตัวนี้ก่อนแล้วก็จึงเป็นตั้งค่าเพิ่มเติมนะนี่เอากลับมาที่นี้มาที่ตัวนี้อ่าวลุกสอนซีลงตัวนี้เราจะไปกำหนดค่าเพิ่มเติมอยู่ในนี้เลือกเอาทัมมิงนะอ่าเข้าที่นี้ก่อนแล้วก็มาที่ทัมมิงตัวนี้อ่าไปตามขั้นตอนนี้ได้ สอนซ่นาบเพื่อให้ทุกคนบึ่งทันนะหลังจากนั้นเรากลับมากำหนดค่าอยู่นี่นะเราก็เลือกเอาเป็น after previous ตัวนี้มายควาว่าเวลาที่เราเปิดสไลด์ปั๊บนี่ยก็ให้เริ่มเคลื่อนที่นะ,ะที่มันวักันไปก็คือ2วิเนาะมันแล่นมาผ่านหน้านฟ้าของเรานี่เพียงแต่2วินาทดีดังนั้นมันจึงไวพนะุทเนาะเราต้องให้มันซาก,กว่านี้เราจะเอาประมาณ15วิเนาะ อ่าสิบหาวินาทีอ่ามือนนี้เราทดลองเปิดสไลด์ของฮาเบึงสังเกตเบึงนะว่ามันจะเคลื่อนที่มาบ่แน่อ่าเครื่องบินจะแล่นมาผ่านนั่นฟากของเฮาแล้วก็กลายไปแบบนี้นะแต่ถ้าให้มีแต่วันถุอย่างเดียวซึ่งบ่มีเสียงประกอบมันจะมันจะบ่เหมอือนจริงนะดังนั้นขั้นตอนต่อไปเฮาก็ต้องได้ไปเอาเสียงเข้ามาประกอบใส่ ให้มันเสมือนจริงยิ่งขึ้นเนาะการเอาเสียงเข้ามาเขาก็เข้าไปที่ Insert แล้วก็มาที่ Audio ตัวนี้เด้อไปที่ Insert แล้วก,ก็ซอกหาคำว่า Audio แล้วก็เป็นเลือก Audio on my PC นะหรือว่าเราจะอัดเสียงทางนอกเข้ามาก็เข้าไปที่ Record ตัวด้านลุมนี้แต่ใน,นนี้อาจารย์ได้เกี่ยมไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์อยู่แล้วเนะ เาก็มาที่ออ d i โอไม c แล้วก็ Audio, PC, ลวกเลือกเอาอ่าโซนนี้เป็นเสียงเครื่องวินนะนี่เมื่อเอาเสียงเข้ามาแล้วก็ต้องได้เข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมเ,มเกี่ยวกับเสียงตึมอีกนะก็คือที่ด้านเทิงนี้สตาร์ตตัวนี้นะเราก็เลือกให้เป็นอัตโนมัติหมายความว่าเมื่อเราเปิดสลายปั๊บนี่ก็ให้เสียงมันเริ่มดัง แล้วก็ต้องได้ติ๊กเอาตัวนี้อีกด้วยนะตัว High d r a i n g Show ตัวนี้ตัวนี้ได้ถ้าหากว่าเขาบ่ได้ติ๊กเอาตัวนี้นะตัวนี้นะแล้วเมันเวลาที่เขาเปิดสไลด์แล้วมันเครื่องเสียงตัวนี้เนี่ยะมันจะปรากฏอยู่นี้นะด,ดังนั้นมันมันจะบงงามนะดังนั้นเขาต้องได้ทำการปิดมันอีกด้วยนะปิดตัวนี้เสียงมันไว้ก่อนนะหลังจากนั้นเขาต้องได้มาบึ่งที่ เอมมเนเซนแพนตัวนี้นะเขาต้องได้ต้องได้เอาเสียงตัวนี้ขึ้นไปทั้งหน้าหมายความว่าหมายความว่าเวลาที่เขาเปิดสไลด์ปั๊บนี่เสียงต้องมาก่อนอมาก่อนวัตถุหรือว่าเครื่องบินตัวนั้นเนะดังนั้นเขาต้องได้เอาเสียงตัวนี้ขึ้นไปถึงอ่านี่ด้อ่าหลังจากนั้นเนาะนี่เขาก็ตั้งค่าให้เป็นอัปเดตพรีเวสเช่นกันส่วนวัตถุก็คือกันนะ หลังจากนั้นนะเขาก็ทดลองเปิดสไลด์ของเฮาบึงว่ามันจะเป็นอะไร<า>อ่จาจะได้ยินเสียงมาก่อนเน่ยเครื่องนลงเองบินขึ้น,น,ม,น,นามาเนาะอ่าแล้วก็กลายไปเสียงก็จะค่อยๆหายไปเส้นกันนะตอนนี้เฮาเห็นได้แล้วเนาะสำหรับการสร้างเครื่องบิน หรือว่าภาพแอนิเมชันอยู่ในโปรแกรม Powerpoint นะง่ายเนะาะหวังว่าผู้คนจะเห็นได้อ่าก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับการสร้างเครื่องบิน่าหรือว่าแอนิเมชันอยู่ในโปรแกรม Powerpoint ก็มีเท่านี้ขั้นตอนหวังว่าท่านผู้ชมเบิงจบ แล้วก็สามาถเฮ็ดตามได้เนาะก็สามารถเอาไปประยุก์ใส่เข้าในวิยางานตัวจริงนะอาจจะเฮ็ดเป็นวิดีโอเป็นบทสอนอย่างกันแล้วแต่หลังจากที่เขาสร้างได้สําเร็จแล้วนะเขาก็ทาการบันทึกสมมุติเราต้องการบันทึกไปเป็นวิดีโอนะเขาก็เข้ามาที่ไฟล์แล้วก็มาที่เอ็กซ์พอร์ตตัวนีน้ถ้าเขาบันทึกไปเป็นไฟล์ธรรมดาอย่างไฟล์ PowerPo i พ t พวกนี้เขาก็เข้าไปที่ cs เนะ แต่ถ้าเราต้องการนับออกให้เป็นวิดีโอเราต้องมาที่ export ตัวนี้ตัวนี้ได้ e อ p o r t ก็คือนำออกนะอ่าเน่แล้วเรากลับมาหาตัวนี้อ่ากรีดเ e วิดีโอมาสร้างเป็นวิดีโอเก็บไว้ที่เครื่องหรือว่าจะเอาไปลงที่อ่า e b o o k YouTube ก็แล้วแต่มาเข้ามานี่แล้วก็มาเลือก เลือกความละเอียดของวิดีโอนี้นะให้เป็นแบบ Full HD หรือว่าเป็นแบบ 4K หรือว่า 4K นะหรือ 700. ว่า7 2 0พิกเซแตนดาดร์ดเล้ยวแต่แต่เขาต้องเลือกเอาตัวที่ความมีความละเอียดสูงนะก็คือ Full HD ไปเลยนะหลังจากนั้นเรากะอ่ากดเข้าตัวรุ่มนี้รีดวิดีโอตัวนี้อ่านะ ิปปั๊บใส่มันจะทำการบันทึกนะเป็นรูปเป็น M P C นะเขาก็เขียนซื่อแล้วก็เลือกบนยูนะเขาก็ทำการบันทึกเข้าไปนี่ตอนนี้มันจะทำการบันทึกสังเกตเบื้องด้านด้านลุ่มนี่นะมันกำลังแล่นอยู่นี่มันกำลังรีดวิดีโอแพลนอ่ากำลังบันทึกให้ไปเป็นไฟล์วิดีโอนะซึ่งผมแม่นไฟล์ เอ,อกาสารไวร์นไฟายพอร์พอยแล้วมันจะกลายเป็นวิดีโอแบบ m อ4พไปเลยนะอตอนนี้เขาบันทึกสาเร็จแล้วเขาจะเข้าไปเปิดเบิงนะนี่ตัวเทียมบันทึกเข้ามานี่ว่ามันจะลื่นได้บอเน,น,น,น่โอเคนะบันทึกเป็นวิดีโอได้นะหมา,มายควาว่า เขาสามารถสร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวอยู่ในโปรแกรม PowerPoint ได้นะ,นะหวังว่าท่านผู้ชมเบิ่งจบแล้วก็จะเข้าใจแล้วก็สมัคริตตามได้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เนะาะจะลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องนี้เด้อเนาะขอขอบ,บใจ